จากศรีตรังแจ้งข่ายสื่อสารตำรวจภูธรจังหวัดตรังทุกสถานี แต่ว่ายี่สิบสี่นี้ศรีตรังทดสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ ห่วงระยะแต่ สิบเก้าพย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบพย ศูนย์แปดหนึ่งห้า ขออนุญาตข่ายสื่อสารข้างเคียงสักครู่เปลี่ยน เมืองตรังจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ทางวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจมนัส
ศรีตรังทราบเมืองตรังวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจมนัส กันตังจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
กันตังวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจรัฐพล
ศรีตรังทราบกันตังวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจรัฐพล ยันตะขาวจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
จันทคาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกโควิด
ศรีตรังทราบยันตะขาววสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติร้อยตำรวจเอกโกวิท ห้วยยอดจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
วยอดวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจกิติภาสเป็น
ศรีตรังทราบห้วยยอดวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจกิตภาส ปะเหลียนจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ปะเหลียนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีทรงพร
ศรีตรังทราบปะเหลียนวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติร้อยตำรวจตรีทรงพร สิเกาจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
สิเกาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจประภาส
ศรีตรังทราบสิเกาวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจประภาส วังวิเศษจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
วังวิเศษวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจกฤษณะเปลี่ยน
ศรีตรังทราบวังวิเศษวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจกฤษณะ นายงจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
นายกวสองวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสายันเป็น
ศรีตรังทราบนายงวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติดาบตำรวจสายัน รัศดาจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
รัตนาสิบหกสี่ปกติสิบตำรวจเอกสมปองไหม
ศรีตรังทราบรัศดาวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติสิบตำรวจเอกสมปอง หัดสำราญจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
อัตรา วสองวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวีรยุทธ์เปลี่ยน
ศรีตรังทราบหัดสำราญวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจวีรยุทธ์ คลองเต็งจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจณภาดลเวช
ศรีตรังทราบคลองเต็งวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจณภาดล หนองเอื้องจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
หนองเรื่องวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจชนะเปลี่ยน
ศรีตรังทราบหนองเอื้องวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจชนะ เขาวิเศษจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
เขาวิเศษสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจสมพงษ์
ศรีตรังทราบเขาวิเศษวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจสมพงษ์ โคกยางจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
โคกยางวหกสี่ปกติดาบตำรวจอภิสิทธิ์เปลี่ยน
ศรีตรังทราบโคกยางวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจอภิสิทธิ์ ในควรจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
ในควรวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจรอมัน
ศรีตรังทราบในควรวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจร่อหมัด หนองตรุดจากศรีตรังวสองวสิบหกเปลี่ยน
หนองตรุดวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจมนตรี
ศรีตรังทราบหนองตรุดวสิบหก สี่เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ดาบตำรวจมนตรี จากศรีตรังแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบ ผลการทดสอบวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ ศรีตรังวหกวสองทุกสถานี ทุกสถานีรายงานทั่วไป เหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากศรีตรังเลิกทดสอบวสิบหกจากศรีตรังดาบตำรวจเฉลิมพลหนองเหล็กสิบตำรวจเอกสุทัศน์หาวสี่เวรวิทยุสื่อสารวหกสิบหนึ่งขายข้างเคียงจากศรีตรังศูนย์แปดสองศูนย์